ประสบการณ์ฉีดไฟเซอร์เข็มแรก เป็นยังไงไปดู เดี๋ยวเราไปเตรียมของกัน อันดับแรกก็อย่าลืมหยิบน้ำก่อนเลยนะคะทุกคน คือน้ำสำคัญมาก ต้องเอาไป แล้วก็มาเลือกถุงเท้ากันนะ ต้องถุงเท้าลายไหน ถึงฉีดแล้วจะไม่เจ็บ โอเค เอาสีชมพูแล้วกัน ใส่รองเท้าก่อนเลย โอเค พร้อมแล้ว ออกเดินทางกันเลย ฝากขวดน้ำไว้ก่อนนะคะ ถึงแล้ว โรงพยาบาลที่เรามาฉีดนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลบางปะกอกเก้ามาถึงชั้นที่ต้องฉีดวัคซีนแล้ว เอาเดี๋ยว ทำไมเดินกลับอ่ะ เฮ้ย ยังไม่ได้ฉีดเลย ใจเย็นก่อนนะคะทุกคน คือคลิปยังไม่จบนะ แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือก่อนที่เราจะต้องเข้าไปฉีดเนี่ย ก็จะมีเคาน์เตอร์อยู่เคาน์เตอร์หนึ่ง แล้วพี่พยาบาลเขาก็จะมาเป็นแบบว่ามาเช็คข้อมูลว่าแบบทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่า ปรากฏว่าพี่พยาบาลบอกเราว่าอะไรคะ บอกเราว่าเรามาผิดวันค่ะ ใช่ค่ะทุกคน คือเรามาผิดวัน พุธนี้คือวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม แต่ความจริงเราต้องไปฉีดพุธหน้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยว teleport ไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะเป็นเดจาวูหมดเลย ทำให้เราหายตื่นเต้นขึ้น หรือเปล่า
ไป
และใช่ค่ะ เหมือนที่ทุกคนคิด เราไม่ได้ตื่นเต้นน้อยลงเลย แล้วก็กลัวมากด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเราคุยกับพี่เขาแป๊บเดียว เราก็ต้องเข้าห้องเชือดแล้วอะคือมันเร็วมาก หลังจากนั้นก็มานั่งรอได้แป๊บเดียวนะคะ
เชิญนั่งเลยค่ะฉีดไฟเซอร์นะคะแล้วเดี๋ยวหลังฉีดไปนะคะ งดออกกำลังกายหนักๆนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมหนักๆประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ
คือเมื่อกี้ที่พี่เขาพูดอยู่อะคือฉีดแล้วทุกคน พูดไปฉีดไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งรอ สามสิบ นาทีนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เย้ แต่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเราขอเมาส์มอยตอนฉีดนิดนึง คือตอนฉีดรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเจ็บมาก แต่ว่าแบบรู้สึกว่าน้ำมันไหลเข้าไปในเนื้อเราเลยนะคะทุกคน นั่นแหละ ส่วนเรื่องอาการนะคะ อาการหลังฉีดเสร็จ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ปวดแขนไปสองวัน วันที่สามหาย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ใครที่แบบจะไปฉีดวัคซีนในช่วงนี้ก็ขอให้สู้ๆนะคะ คือดิฉันฉีดเสร็จแล้วก็พูดได้นะคะว่าไม่เจ็บแล้ว <laughs> ฮ่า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 โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้โชคดี